กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สาม ได้จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับคณะครู นักเรียน และประชาชนในพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ร่วมแรงร่วมใจให้การช่วยเหลือด้านแรงงาน ในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัยสำหรับเยาวชนในพื้นที่ โดยได้ร่วมกันดำเนินการประกอบแบบฝาผนัง และเทคอนกรีตฝาผนังอาคารเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยความตั้งใจและความเสียสละ ณ โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย ตำบลพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม การปฏิบัติงานในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจทหารพรานจิตอาสา พัฒนาชุมชน ที่มุ่งเน้นให้กำลังพลมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สนับสนุนภาคการศึกษา และเสริมสร้างความมั่นคงในระดับรากฐานของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชายแดน ที่หน่วยทหารพรานได้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งในด้านความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิด นอกจากการช่วยเหลือด้านแรงงานแล้ว กำลังพลยังได้ร่วมพูดคุยให้กำลังใจแก่คณะครูและนักเรียน สร้างความอบอุ่นและรอยยิ้มให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งต่างรู้สึกประทับใจ และขอบคุณที่หน่วยทหารพรานไม่เพียงแต่ปฏิบัติภารกิจด้านการป้องกันประเทศ แต่ยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาท้องถิ่น และการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชน การร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้ ถือเป็นภาพสะท้อนของความสามัคคี ระหว่างประชาชนกับกองทัพ ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานในชุมชนชายแดนต่อไป